สวัสดีครับผม
ใส่เกลือไม่เป็นประโยชน์
เอาเกินไปอย่างนะ
พี่แก
เออ อยากกันยุ่งใหม่เกิดที่บัดที่ดี
ไม่ใช่ แกวางตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่ มันจะไม่มีควันไง
มึงก็เก่งหรือเปล่า
สวัสดีครับ เออเฮ็ดไปทั่วครับ อันนี้บรรยากาศหลัง
ของมันไม่มีอะไรเลยแล้วพายทำไม
เวทีนะครับผมตอนนี้เรากำลัง
มีเงินหรือเปล่าออกมาแล้ว ร้อยหนึ่ง
ประชุมนะครับ ประชุมใหญ่ก่อนที่จะแสดงนะครับผมวันนี้ โอ้ยทางหลังกระจื้นจื้นพี่น้องครับผมแม่แม่ครับผมข้างหลังจื้นมากเลย ครับผมทั้งจื้นทั้งแฉะทั้งน้ำขังครับผม สวัสดีพี่ออมแอมนะครับ <laughs>
ตุ้ยไหม
อะไรนะครับ บรรยากาศของเรานะฮะ จื้นพี่น้องเอ้ย อันเกิดบัวกับบ่ได้เอามานะครับ แล้วแล้วงานนี้สิไปซื้อเกิบบูทอยู่ครับ ก็นี่แหละผู้เพิ่นผู้เพิ่นมีเกิบบูทเฮาเนาะ
มีอยู่บ่ของเราอยู่ในรถแมันบ่
ทำไมไม่เอาลงมา
เขาบ่ได้เอาลงมา
ผู้ใดมีเกิบบูทก็ย่างดีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่อันผู้บ่มีก็
มันดีดคือเก่า
แม่นบ่ครับ
ต้องเป็นแบบส้นสูง
อืม
บูทแบบทำงานอะ
บูทบูทเกษตรกรบูทเฮ็ดนั่นบ่นี่
แมนแมน
นี่นะครับบรรยากาศเฮานะครับ เป็นตาชัดแท้
ใช่ละเขาบังลูกไง
มาแล้วนะครับโอ้ <laughs>
กระจอก
กล้องโพสโพด ใช้
ยูทูบเบอร์เขาหายแล้ว
เบียร์
ฟ้ามันก็เลยแต่งนานแล้ว บ่
นี่ล่ะเขาเลยได้เขาเลยได้ข่าวว่าตัวนี้มันเจ้าสู้
เนี่ย
บ่สวยต้องแต่งอีก
มันเป็นคนแบบ
ยังแต่งหน้าสาวอยู่
ค่ะ
ใครเป็นคนแต่งหน้าสาวพี่น้องครับ
เรียกเขาว่า
พอไฟมันต่อมานะครับผมหัวจะติดไฟอันเครื่องปั่น
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เรียกเขาว่า แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อืม
แล้วบอดี้อ้วนเด้พี่ พี่มอน
เรียกเขาว่า
พี่มอน
เออ
แล้วบอดี้อ้วนแต่ว่าเราเติมขึ้นซื่อ
<laughs> เออ อันมืดแหน่จักหน่อยเด้อแม่ครับเพราะว่าอั่นไฟหลังเวทีเราบ่พอนะครับผม
พี่หมากบัวหนูหมดหรือยัง พี่วัดกินหมากบัวไหม มันเหลืออยู่แค่นี้เอง
<laughs> โอ้บักบัว ทำไม มันคือหน่วยหน่อยแท้
เบิดแล้ว แกคือคน
ทำไมมันเหี่ยวแบบนี้
หมายถึงบัวใช่ไหม
<laughs>
แม่แก้มหมายถึงบัวใช่ไหม
ตะลิโตนเนี่ย
อ่ะกินช่วยกันให้มันหมดหน่อย
เอาเลยครับ เดี๋ยวพี่น้อง เบื้องบักบัวครับ น้อยทำนี่
ช่วยกันให้มันเบิดเนี่ย
<laughs> ครับผม พี่น้องเบิ้งบักบัว มันก็ขายน้อยๆแท้นะครับ เออ ที่วัดนะครับผมพากันนั่งกินบักบัว อ้ากินบักบัวเป็นพร้อมพี่น้อง พี่นกไอพี่นะ ลาบูบี้ เออ
เวรกรรมตามสนอง
เพื่อนเราพากันได้แต่งหน้าเหรอครับ
บ่แม่นเพิ่นสิให้ลำเรื่องขึ้นก่อนบ่
แม่น เราเลือกขึ้นก่อนแหละพี่ว่า ก็อาจจะฉากเดียวแหละอุ้งขึ้นฉากใด
หนูบ่ได้ขึ้นเพราะว่า
เอาเหรอ
หนูขึ้นเล่นคอนเสิร์ต รู้สึกว่า เริ่มสิวิ่งแล้วเดะ เริ่มสิวิ่งอันนี้แล้วนี่
มันเมายากันยุง
มันบ่ได้จุดยุงแล้วมันจุดไล่คนค่ะ
<laughs> เออ เร็วสิวิ่งแล้ววะจ๊ะเนาะ โอ้พี่น้องครับผมเบิ่งกันหลังเวทีเฮานะครับ เพราะว่ายังติด ติดไฟจอ แอล อี ดี อยู่นะครับยังบ่ได้แล้วอยู่ อะไรนะครับ ใช่ครับผมไม่พี่
ไปบ่แม่น
อันกล้องหน้าแหมเอากล้องหน้า <laughs> ก็เลยให้แม่เพิ่นเบิ่งกันหลังเวทีครับ
เมาหยัง
<laughs>
เงาะ กูว่ามันจุดอะไรยุ่งไม่เห็นอะไรคน
เพิ่นจมแล้วพี่น้อง
มาค่ะ
ไอ้งอจุดจุดยากันยุงไล่ยุงเพิ่นเมาบัดนี้ นะ
เห็นบ่มีมันยังฉลาดกว่าอีก
แต่ยังบอกว่าให้เอามาเสียบอีก
<laughs>
ดูใส่บอด
เอ้ยมาแล้ว
เออ
เอาไหมเอา
หาซื้อในขาว
เดี๋ยวนะ ใส่ดีวะ มาแล้วครับมาแล้วเขาได้แจ้งเรามาได้นี่
เดี๋ยวบอกบักโลเอามาทุกคนสมาชิกทุกคนนั่งครับ แล้วก็ฝ่ายทีมงานทำไปเลยครับบนเวที แล้วในส่วนของศิลปินนักแสดงทีม น้องๆแดนเซอร์นะครับ เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระครับวาง
ครับผมบางหลังขออนุญาตบ้างกล้องกันด้วยนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมบางลาไปแล้วครับสับมานีนะครับผม ไปแล้วครับ
ทุกวันพฤหัสนะครับ